เนี่ยครับสภาพอยุธยา วันที่ 8 เดือน 10 ปี 54 ครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่น้ำขึ้นสูงมากๆครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็ บ่อปลาคาร์ฟที่บ้านก็เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเช้าหนุ่ยเขามาช่วยขน ก็ขนไปอย่างทุลักทุเลครับไปอยู่ที่บ้านพี่จิ๋วเรียบร้อยแล้วเสียดาย มูมูตายไปเมื่อวาน อันโจโชว่าก็โดดลงน้ำไปแล้วครับไม่รู้ชะตากรรมแต่เขาขอให้มันรอดปลอดภัย นี่เดินข้ามฝั่งมาจากวัดตูมก็ ประมาณ 2-3 โล ลุยน้ำตลอดครับอย่างที่เห็น เดินมาส่งหนุ่ยข้ามถนน แล้วก็โบกรถต่อกลับบ้านอีกทีด้วยความลำบากเพราะเรามาส่งไม่ได้จริงๆรถเราด้วยศักยภาพแล้วมันไม่สามารถจะลุยน้ำมาส่งเพื่อนได้ สภาพเป็นอย่างนี้แหละครับรถลุยมาทุกคัน คันไหนอึดก็รอดครับคันไหน เก่าๆหน่อยก็ตาย ตรงนี้เป็นแยกทุ่งมะขามหย่อง คนอยุธยาเขาเรียกแยกกำนันดิเรกครับ อยู่มาก็ 20-30 ปีไม่เคยเห็นมันจะท่วมสักปีครับ มีปีนี้ครับ ไม่รอด เลี้ยวซ้ายไปบางปะหัน ก็ไปไม่ได้ เลี้ยวขวาออกถนน347ก็ไปไม่ได้ครับ ลำบากกับทุกคน ตอนนี้ถ้าคิดจะออกนอกเมืองผมว่าหมดสิทธิ์แล้วครับ เมื่อเช้าขับรถลุยไป ฟอร์ดเรนเจอร์เอาปลาไปส่ง โรงพักอยุธยาน้ำก็ท่วมเรียบร้อย อยว.เรียบร้อย จวนผู้ว่าก็เรียบร้อย ใช้เรือแทนรถแล้วครับตอนนี้ใครคิดจะซื้อรถเปลี่ยนใจไปซื้อเรือดีกว่า วิกฤตสุดๆปีนี้ ที่เห็นนี่ไม่ได้ว่าท่วมหลายวันนะครับเพิ่งจะมาเมื่อคืน เพราะว่าเมื่อวานผมยังขับกันอยู่เลย ศาลแขวงศาลจังหวัด ปิดยันวันที่19ครับ มีปัญหาแล้วทีนี้เรื่องฝากขังผัดฟ้อง โรงพักผมอยู่บางบานครับก็ไปไม่ได้ ถูกตัดเส้นทาง ตั้งแต่ แยกวรเชษฐ์ ทุ่งมะขามหย่องก็หมดสิทธิ์ไปโรงพักแล้วครับตอนนี้ วันนี้เข้าเวรนะครับแต่ก็ไปไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปกันตามสภาพครับ รถสายขับรถผ่านจากอยุธยาก็ยังเจอผู้กำกับ ก็เข้าโรงพักไม่ได้เหมือนกันครับจอดรถติดอยู่ที่เมือง ตอนนี้ทำได้เต็มที่ก็คงต้องช่วยๆกันแก้ไขปัญหาไปก่อนนะครับ ไฟเขียวไฟแดงยังใช้ได้อยู่นะครับไม่รู้จะ ให้ สัญญาณ เรือหรือสัญญาณรถ เพราะเราที่เห็นมีแต่เรือนะครับ เดินลุยน้ำจนเมื่อยขา ไม่รู้จะทันไฟเขียวหรือเปล่า เกิดมาไม่เคยเจออะไรขนาดนี้ไม่รู้ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะแก้ไขอะไรกันได้บ้างก็ยังไม่รู้ ถ้าปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้อีกผมว่าปีหน้า ต้องซื้อเรือแล้วครับรถไม่ต้องซื้อแล้ว ลำบากสุดๆ เป็นการตุนอาหารกันส่วนใหญ่จะเป็นไข่ไก่ ที่พอหาซื้อได้ตอนนี้ ร้านสะดวกซื้อ ทุกอย่างหมดสิทธิ์ครับเมื่อวานเข้าไป แต่ เครื่องสำอาง แชมพู อุปกรณ์เสริมสวยซึ่งไม่จำเป็นในช่วงวิกฤตขนาดนี้ นอกนั้น ไม่เหลืออะไรแล้วครับ บางคนกำลังใจยังดีอยู่ก็ หาไม้มาซ่อมแซมบ้าน หาอะไรมาหนุน ไม่ให้ได้รับความเสียหายมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมเดินผ่าไฟแดงอยู่นะฮะไม่รู้ว่ารถจะมาชนผมตอนไหน เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับ ถือเป็นโอกาสที่ดีครับเพราะเราไม่เคย เดินกลางสี่แยกมาก่อน ธรรมดาคงเดินไม่ได้ฮะ บ้านเดือดร้อนกันทุกคนนะ รถบางส่วนที่เอาไปไม่ได้ก็ จอดจมน้ำครับ เดี๋ยวน้ำแห้งว่ากันใหม่ นี่น้ำไหลแรงมากนะครับตอนนี้ เดินด้วยความลำบาก เพราะน้ำไหลตลอดครับ ท่านนายกสสจังหวัดอยุธยาเรายังสบายดีอยู่นะ น้ำยังไม่ท่วม ก็ขออย่าให้ท่วมเลยครับเพราะถ้าท่วมถึงนายกถึงสส รถผมที่จอดบนถนนก็คงไม่เหลือ ตอนนี้คนที่ อยู่ได้ก็มีแค่2ประเภทนะครับ ก็คือคนที่กำลังใจยังดีอยู่ กับคนที่ หมดแล้วครับ น็อตหลุดไปแล้วครับ นอนแช่น้ำเล่นกันแล้ว เพราะไม่เหลือจะทำอะไรแล้วครับ สภาพจิตใจสำคัญมากนะครับตอนนี้ สังเกตน้ำนะครับมันแรงมาก และมันก็ยังไหลเพิ่มสูงขึ้นตลอด นะครับ นี่ผมเดินอยู่บนเกาะกลางนะครับ ภาพน้ำที่มันไหล ประเทศไทยครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ แต่ไม่อยากให้มันเป็นอะไรไปมากกว่านี้แล้วครับ ตอนนี้ เราก็แย่กันเต็มทีแล้วครับ บางคนก็เอาทรายใส่กระสอบ ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวก็เป็น กำลังใจให้แล้วกันนะครับขอให้ผ่านพ้นมันไปได้กันด้วยดี ก็ไม่ใช่แต่อยุธยาก็ที่เดือดร้อนผมว่าทุกที่ครับตอนนี้ อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะครับ นี่เดินมาได้กิโลกว่าแล้วครับ9 นาที เมื่อก่อนขับรถ3 กิโลไม่เกิน5 นาที ยังเหลือ ระยะทางกว่าจะถึงบ้านนะครับอีกประมาณ2 กิโลกว่า ก็ต้องเดินลุยน้ำกันไปอย่างเงี้ยครับ บางครั้งก็เสีย รถไม่มียางยังเสียเลยครับ
อ๋อผมไปไม่ได้พี่ผมอยู่เนี่ยแยกบางปะหันเนี่ยติดอยู่ที่สายในเนี่ยครับไปไม่ได้
เอาใจช่วยครับ
เมืองขาดแล้วครับพี่
ในเมืองหมดสิทธิ์ไปแล้วครับตอนนี้ ฝนตกครับ ไม่รู้ที่ชลบุรีจะมีแบบที่อยุธยาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่ได้มีกันบ่อยๆครับเกิดมาครั้งหนึ่งก็อยากจะเจออย่างเงี้ยสักครั้งเหมือนกันนะครับ เอาไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังได้ ตรงนี้ถ้ากาดจากสายตา ถ้ายืนบนถนนผมว่ามี2 เมตรขึ้นนะครับ เพราะว่าถนนต่ำ แวบแรกที่เห็นเหมือน นึกว่าสงกรานต์ รถจอดกันเต็มถนนไปหมด นี่ครับช่วยกันเต็มที่ มันเยอะน่าดู ตอนนี้ถ้าเป็นกระบะโฟร์วีลหรืออะไรผมว่าผ่านถนนเส้นนี้ไม่ได้แล้วครับ เมื่อเช้าโชคดียังผ่านไปรับหนุ่ยได้ เที่ยวเดียวและเที่ยวสุดท้ายนะครับ ที่มันจะผ่านได้ ดีที่รถไม่ดับ แต่รถตัวเองที่จอดอยู่ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดชะตากรรม น้ำท่วมครั้งนี้ได้หรือเปล่า เหนื่อยครับ แต่ก็ต้องสู้ ร้านขายของครับ ขายดีมาก ตุนเสบียงกัน ทุกบ้านนะครับ ใครมีเยอะก็สบายหน่อย ซื้อมาม่าไปก็กินไม่ได้นะเพราะน้ำร้อนไม่มีแก๊สหมด ต้องกินกันดิบๆ ไข่ก็ไม่รู้จะต้องตอกกินดิบๆหรือเปล่า ร้านค้าร้านอะไรก็ปิดกิจการหมดแล้วครับตอนนี้ ในตลาดเจ้าพรมยิ่งหมดสิทธิ์ไปดูเลยครับ นี่ขนาดรอบนอกนะครับ ในเมืองเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ยังไงก็ เอาใจช่วยเพื่อนๆที่ เผชิญวิกฤต เหมือนกับผมและเพื่อนๆที่อยุธยานะครับขอให้ผ่านพ้น เหตุการณ์อันเลวร้ายครั้งนี้ไปได้ กลับมาตั้งต้นกันใหม่ สู้ต่อไปครับ